เปิดมาก็ตามเคย รอไปอีกยาวเลยแหละครับผม
A few moments later.
เข้าถึงเกมปั๊บสิ่งเดียวที่รู้เลยตอนนี้คือไม้ใกล้หมดเท่ากับผมต้องไปตัดไม้ ซึ่งก็เดินไปด้วยระแวงไปด้วยอะนะ จากนั้นก็ใช้เวลาไปสักพักเลยแหละกว่าจะถึงด้านบน โอเค ถึงเวลาขุดแล้วแหละ หวังว่ามันจะได้ไม้เยอะอยู่นะ ก็หวังว่าจะพอ ก่อนที่ผมจะได้ขึ้นไปเพื่อหาต้นไม้ที่มันพอจะตัดได้เยอะๆอะนะ แต่ก็ได้เจอเหล็ก ขุดสิครับรออะไร อืม เหมือนว่าผมจะอยู่แถวเกาะ ไม่นั้นก็ขอบชายฝั่งแง่งั้นนะครับ ซึ่งก็ใครสนล่ะ ได้ไงไม่รู้แต่เจอถ่าน ง่ายๆเลย เจออะไรก็ขุดไปหมดเลยครับผม ด้วยความสงสัยผมก็เลยเดินไปเลยว่าใช่หรือเปล่าที่ผมอยู่ใกล้ๆชายฝั่ง แต่เห็นน้ำทะเลขนาดนี้ผมน่าจะใช่แล้วแหละ แล้วก็ขึ้นมาเลยดีกว่า อันตรายโคตร แล้วก็เจอเหล็กได้ไงไม่รู้แต่ก็ขุดไปก่อน หลังจากขุดเสร็จผมก็ได้ทำการขึ้นไปที่สูงนะ แล้วก็เจอเหล็กแล้ว ได้ไงไม่รู้อย่าถามผม ใช้เวลาน่าจะสักพักเลยแหละ และแล้วก็มาถึงหลังคาบ้านผมได้ไงไม่รู้ ทั้งที่ผมจำได้ผมไม่ได้จะมาทางนี้นี่ แต่ก็ช่างเถอะ เข้าบ้านก่อนดีกว่า ซึ่งขั้นบันไดของบ้านผมมันทำให้ผมดูรกตาหน่อยๆ ผมก็เลยทำการแปะให้มันดูดีขึ้นหน่อยนึงนะ แล้วก็ยังเหลือก็เลยทำเป็นหน้าต่างให้มันปลอดภัยไว้ก่อน แล้วเข้าบ้านอีกแล้ว ก่อนที่ผมจะนึกอะไรได้บ้างก็เลยเอาเหล็กไปเผาแล้วก็สร้างประตูไว้ก่อนนะนะ แล้วก็ไปขุดสโนว์นิดหน่อย พร้อมกับไปขุดดินสักนิดหน่อยวางไว้หน้าบ้านผมทำให้บ้านนั้นดูปลอดภัยยิ่งขึ้น แล้วก็มีที่ยืนนะนะ หลังคาด้วย วางไว้แถวนี้น่าจะเหมาะอยู่ เพราะว่าสำหรับผมจะเดินแถวนี้นะ ซึ่งวางไปด้วยก็เสียวไปด้วยว่ากลัวจะมีอะไรหลอยตูดนะ เข้าบ้านมาหาถ่านดีกว่า หลังจากได้ถ่านมาผมก็ได้ทำการทำโล่เพื่อความปลอดภัยเหมือนเดิม แล้วก็ขุดบ้านเพื่อให้มันดูใหญ่ขึ้น ขุดไปเรื่อยๆ แล้วผมก็นึกอะไรได้ ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าต่างดีไหม แต่พอคิดไปคิดมาก็ปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวจะมีตัวอะไรพุ่งเข้ามา แล้วจากนั้นก็ได้ทำการย้ายสิ่งของนิดหน่อย เพื่อมันเป็นระเบียบอะนะ แล้วก็วางของด้วย จากนั้นก็เช็คท้องฟ้า แต่มีบางอย่างบอกผมว่าผมไม่ควรเข้าใกล้ ทีนี้ความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนก็เลยติดประตูไว้เลย แล้วก็ประตูไว้ใกล้ๆ แต่ก็ไม่ควรอยู่ใกล้ๆเลยจริงๆ เอาล่ะปิดประตูเพื่อความปลอดภัย ผมไม่อยากอยู่ด้านนอกนานเกินไป เอาล่ะขับเรือเล่นแป๊บหนึ่ง เนี่ยแหละ ไม่ต้องขับในน้ำ ขับตรงพื้นเนี่ยแหละสนุกดี โอ้โห สุดยอดไปเลย จากนั้นก็ดูสภาพอากาศแล้วก็เจอตัวเขียวมาเลย ผมก็เลยทุบไป สองสาม ทีนะ เพราะว่าแค้นสุดๆ ไหนดูดิมันยังเหลือหรือเปล่า โอเคไม่เหลือนะ ก็ปลอดภัยอีกแบบนึง เข้าบ้านแป๊บ ควรไหมเนาะ นั่นก็อยู่ด้านนอกอีกแป๊บนึงแล้วกัน ฝนก็ยังตกอยู่ดี ก่อนที่ผมจะสังเกตว่า ผมจำไม่เห็นได้เลยว่าผมมีบล็อกเขียวๆอยู่แถวนี้ ก็เลยทำการฟาดไป แต่ก็เพิ่งนึกได้เขามีหมวก ถึงอยากได้ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมเพิ่งจะถีบเขาลงเหว ก่อนที่ก็จะรอพระอาทิตย์อีกนานเลยแหละ ก็รอไปสักพักอะ ช่างเถอะอยู่บ้านปลอดภัยสุด ก่อนที่ผมจะคิดไปคิดมาว่าควรจะสร้างอะไรดี ซึ่งก็คิดไปสักพักเลยแหละ มองซ้ายมองขวาอยู่นั่นแหละ แต่ก็คิดว่าน่าจะต้องสร้างห้องอะนะ เพราะว่าผมคิดว่าที่กว้างๆน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า จากนั้นก็ขุดให้ห้องกว้างไปยาวๆเลยแหละ แล้วก็เจอฐานได้ไงผมก็ไม่รู้ ก็เลยทำการขุดมาก่อนนะนะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะ แต่ว่า หลังจากขุดไปเรื่อยๆ ผมก็ได้เจอฐานอีกอันหนึ่งแล้ว ซึ่งมันก็ดูปกติใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรแหละ แต่ มีบางอย่างบอกผมว่าผู้สร้างกำลังมองผมอยู่นะ ไม่นะมั้งคิดไปเองขุดเถอะ อย่าสนใจเลย จากนั้นก็ขุดไปยาวๆเลย จากนั้นก็เริ่มได้ยินเสียงบางอย่างนะ ตอนแรกก็นึกว่าหูแว่วนะ แต่พอเปิดออกไปฟังดูเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่ได้หูแว่วแล้วแหละ น่าจะได้ยินชัดเจนอยู่แหละ บอกตามตรงผมได้ยินเสียงซอมบี้นี้น่าจะนาทีกว่าเลยแหละ ก่อนที่เสียงมันจะเงียบไปอะนะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาก็ขุดไปเรื่อยๆ สร้างให้ห้องมันดูกว้างขึ้น ใช้เวลาน่าจะสักพักใหญ่ๆเลยแหละ แล้วก็มาดูสภาพอากาศ ซึ่งสภาพอากาศคือฝนตก เท่ากับว่าถ้าผมออกผมจะโดนรุมรังแกอีกรอบ จากนั้นก็เลยสร้างประตูให้มันดูดีขึ้นมานิดนึง แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอีกแล้ว ดูเหมือนว่าซอมบี้กับ creeper กำลังโดนต่อกันอย่างนั้นเลย ซึ่งจะถามผมว่าผมคิดได้ไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สมองโคตรอุบาทเลย ซึ่งผมก็ได้ฟังไอ้ creeper นี่น่าจะสักพักใหญ่ๆเลยแหละ โอ้แย่แล้วกุญแจบ้านตก ซึ่งเสียงมันก็ได้ดังน่าจะสักพักใหญ่ๆ ผมก็เลยเดินออกไปด้านนอกเลย ว่าเผื่ออาจจะหูแว่วอีกแล้วก็ได้ ซึ่งฟังจากเสียงแล้วผมไม่คิดว่าผมหูแว่วเลยแหละ เอ่อ ก่อนที่ผมจะได้ทำการตัดสินใจเข้าบ้านดีกว่า แล้วผมก็ได้คิดว่าตรงนี้มันนั้นมันดูแบบเหมาะสำหรับสร้างฟาร์ม ผมก็เลยทำการขุดลงไปนะ ให้พอดีรู้ไว้ก่อน จากนั้นสิ่งที่ผมต้องการก็คือน้ำและก็ดิน ซึ่งก็ทำเสร็จแต่ผมก็ขี้เกียจหาอีก อืม ไหนดูซิสภาพอากาศเป็นมิตรไหม เออ ไม่อะ แล้วตามเคยบ้านต้องใหญ่ไว้ก่อน ผมก็เลยทำการขุดแล้วก็ เจอถ่านเลยครั้งแรก มันทำให้ผมรู้สึกทะเม่งทะเม่งอะนะ แล้วแต่ผมก็ต้องขุดไปก่อน ซึ่งถ่านเยอะซะด้วยนะ ผมคิดว่าผู้สร้างน่าจะต้องคิดว่าผมแฮกอยู่แน่ๆเลย แต่ก็คิดไปเองละมั้ง ไม่มีหรอก อืม ไม่มีหรอก เนี่ย คือลือเลย เต็มเต็มหน้าเลย อาจจะไม่ใช่ก็ได้ขุดไปเรื่อยๆก่อน แล้วขุดจนขวานหัก ผมก็เลยต้องมาสร้างใหม่อะนะ สร้างใหม่เสร็จก็กลับไปขุดเหมือนเดิม ก็หวังว่ามันจะไม่มีอะไรอีกนะ แถมพวกนี้มีเยอะด้วยนะ ผมก็เลยทำการขุดไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้บ้านผมกว้างขึ้นอีกเยอะเลยแหละนะ แล้วก็วางไฟสักนิดหน่อย เท่าไหนดูสิ เออ ก็ดีอยู่ โอเค ออกบ้านดีกว่า เออ โอ้ ไม่อะ ไม่อะ ไม่ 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 ไม่ออก ไม่ออกดีกว่า ไม่อยากออกเลย เออ ทุกคน ผมไม่ได้ขี้ขลาดขนาดที่จะต้องเดินกลับบ้านซะหน่อย ผมไม่ได้กลัวเลยอะ แค่ท้องฟ้าจะมืดเฉยๆ โอ้ แล้วทางอีกแล้ว ซึ่งก็ได้ขุดไปเรื่อยๆอะนะ ใช้เวลาสักพักเลยแหละ แล้วขุดไปขุดมาผมก็คาดไม่ถึงเลยว่า เจอเหล็ก เหล็กก้อนโตๆ ผมว่านะผู้สร้างต้องมาเล่นผมแน่ๆเลย ถ้าจะดูจากเหตุการณ์วันเนี้ยเจอแต่ละอย่างนี่คือเหมือนแฮกเอาเลยอะ แต่ก็อย่าไปคิดมากเลยดีกว่าแฮะ มาสร้างสิ่งของไว้ก่อนดีกว่า ซึ่งทำอะไรดีไม่รู้ก็สร้างกล่องมาเพื่อเก็บของ ถึงแม้ของจะไม่เยอะเลย แต่ใครสนละวางตัวนี้ดีกว่า เฮ้ ดูดีขึ้นเยอะ เช็คท้องฟ้าเป็นมิตรหรือเปล่า ไม่อะ ไม่เป็นมิตรเลยอะ เอาล่ะ ยังไงก็ตาม มาจบ part นี้แค่นี้ดีกว่า เพราะว่าวิดีโอนานเกินไป แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป ผมยังเก็บตุนไว้อยู่นะ ซึ่งผมจะอัปโหลด อี พี สาม ในเร็วๆนี้แหละ ไม่ต้องเป็นห่วง ผมไม่เร่งหรอกนะ พอดีผมเพิ่งจะอัดเล่นมาใหม่ แถมมันยังนานเป็นชั่วโมงเลย ก็ต้องตัดเป็น part อะนะ ยังไงก็ตาม ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี แล้วก็ลาก่อน